ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาเทียบค่าพลังเวอร์ชันไหนโหดสุดสำหรับ Rüdiger นะครับผมเวอร์ชันไหนโหดสำหรับ Rüdiger นะก็มีหลายเวอร์ชันเหมือนกันนะอันนี้คือตัวล่าสุดแล้วก็ มาหาตัวที่ดีที่สุดของ Rüdiger ก่อนมีเวอร์ชันของเชลซีด้วยนะมา เอาเชลซีมาก่อนเลยมา เทียบกับตัว transfer แล้วกันนะ เพราะว่าต้องหาตัวที่ดีที่สุดก่อนนะครับโอ้เชลซีตาย <laughs> เปิดมาดีนะครองบอลดีจ่ายบอลดีกว่ามาดูเกมรับตายโอ้โหห่างกันเยอะนะครับผม ยังสู้ transfer ไม่ได้นะ transfer แม่ง คือน่าเสียดายนะ transfer มันทีมสไตล์มันดีนะ ก็เป็นตัว transfer ที่ดีกว่านะครับผม ตัวแพ็คของเยอรมันล่ะ บวกมีบวกนะแต่ Rüdiger คือกองหลังนะอย่าลืม บวกคนนี้ไปก็ไร้ค่าโอ้โหมาเจอกระโดดเจอแข็งแกร่งผมว่าตัวนี้ดีกว่าเยอะ นานไง ก็คือเกมรับทั้งหมดเนี่ยผมว่ามันสูสีมันบวกลบกันนะสูสีแต่ถ้ามันดูแบบกระโดดแข็งแกร่งด้วยเนี่ย ต้องเป็นตัว transfer ที่ดีกว่านะ แต่ทีม play style ไม่ถึงนะเดี๋ยวต้องรอดูก่อน นะตัวที่ใช้ดาวแรกแรกๆเลยไม่ใช่นี้ไม่ใช่แรกๆเลยแหละทีม play style ก็ยัง90อยู่ เลเวลตัน94ก็ยังสู้ตัว transfer ไม่ได้นะ จริงๆตัวดาร์บี้เดย์ นะครับผม มีตัวดาร์บี้เดย์ เวอร์ชันนี้ ก็ยังสู้ตัว transfer ไม่ได้เลย transfer ไม่ทีม play style ไม่ถึงว่ะเอาไงดูเนี่ย ทีม play style ไม่ถึงเอาจริงนะก็คือแต่คือ stat อะมันโหดนะทีม play style ไม่ถึงว่ะ นะฮะ ตัวไหนอีกมันมีแค่นี้ว่ะ standard เหรอ standard นี่หนักเลยนะก็เป็นตัว transfer ที่ดีที่สุดนะ แต่ถ้าเทียบกับ ตัวแพ็คทีมชาตินะ สูสีไหมไม่สูสีเลย นะแต่เสียดาย transfer คือทีม play style น้อยมาก นะครับผมมา ดาร์บี้เดย์ก็ไม่ได้แบบคือห่างเยอะ นะครับผมห่างเยอะมาถึงคิวตัวล่าสุดแล้ว ตัวล่าสุดกับตัว transfer ยากที่ว่าดีๆนะ เปิดอุ้ยสูสี อุ้ยเท่ากันเลยนะครับผมตัวล่าสุดได้ความแข็งแกร่งบวก2อุ้ย อุ้ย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  อุ้ย ต่างกันไม่เยอะนะครับผม ต่างกันไม่เยอะ แต่ฝั่งตัวล่าสุดเนี่ยได้บวกไป 5 เลยนะ ฝั่งทางเฟอร์บวก 2 แล้ว team play style กินขาดโอเคจบเลยนะครับผม ตัวล่าสุดเป็นตัวที่ดีที่สุดของ Rüdiger แล้วนะก็เปิดกันเอานะครับผม ตัวล่าสุดคือตัวที่ดีที่สุดของ Rüdiger แล้วนะฮะโอ้โหดีกว่าทุกเวอร์ชันว่ะ ดีกว่าแน่ๆ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกแพ็คทีมชาติที่ดูดีจ้ะอันนี้เป็นแพ็ค club selection นะ ดูดิ ห่างนะครับผม ห่างเยอะ ห่างเยอะนะ ดูเกมรับนะ อย่าไปดูเกมรุกนะครับผม เพราะว่า Rüdiger กองหลังโอ้โหห่างเยอะนะ ห่างเยอะห่างเยอะ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับเทียบค่าพลัง Rüdiger เป็นตัวที่เทียบง่าย มันเทียบง่ายมากนะครับผม ตัวที่ดีที่สุดก็คือตัว club selection เราลงมาเนี่ยก็คือตัว transfer แหละ แต่ transfer team play style ไม่ถึงอ่ะ คือมันเป็นตัวเก่าไง มันไม่ถึงว่ะนะเพราะว่าถ้าบางคนเล่นสไตล์ที่แบบสวนกลับอย่างเงี้ย ไม่เป็นไปไม่ได้เลยนะ ซึ่งมันก็โหดนะ แต่ team play style ไม่ได้ว่ะนะ ถ้าจะให้ดีผมว่าแพ็คทีมชาติโอเคนะแพ็คทีมชาติโอเคแพ็คทีมชาติเทียบกับตัว Derby Day ก็น่าจะเป็นสองเวอร์ชันนี้แหละที่น่าเล่นนะครับผม อุ้ยสูสีว่ะ สูสีว่ะนะ aggression ดุดัน tackling สูสีว่ะนะสูสี ถ้าใช้เลือกใช้เวอร์ชันทีมชาติ เพราะว่าอะไร คือเกมรับเนี่ยผมว่ามันบวกลบแล้วมันเท่ากัน แต่ตรงเนี้ยเริ่มจำเป็นและเริ่มสำคัญแล้วเพราะว่าอะไร เกมรับมันเท่ากันก็ต้องมาดูพวกนี้นะครับผม โอเค ก็เรียงลำดับได้ครับผมอันดับ1อันดับ2อันดับ3นะอันดับ1ก็จะเป็นตัวล่าสุดอันดับ2ก็จะเป็นตัวแพ็คทีมชาติอันดับ3ก็จะเป็นตัว Derby Day นะครับผม แต่ตัวล่าสุดคือเจ๋มสุดแล้วนะตัวล่าสุดคือโหดสุดแล้วนะครับผมสำหรับ Rüdiger นะฮะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.